สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีปี 2023 นะคะ โชคดีปีใหม่ทุกท่าน วันนี้พี่จอยเอาบรรยากาศ การ ฉลองความสุขสนุกสนานในช่วงปีใหม่มา ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ช่วงปีใหม่ปีนี้พี่จอยไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าญาติพี่น้องลูกหลาน มาเที่ยวที่บ้าน นะคะ ก็ พาพี่ๆน้องๆนะคะ มา ทำบุญ ไหว้พระนะคะ ไหว้พระทำบุญก็ไปหลายวัดนะคะ ก็วันนี้ก็พามาเที่ยวที่ วัดเขาสมอแคลง เขาสมอแคลงนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลก แบบนี้เลยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากๆ หลายคนตื่นเต้นวีดวาดกันใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าพี่จอยก็มาบ่อยต้องผ่านที่นี่อยู่แล้วนะคะ ก็พาเข้ามาตื่นเต้นนะคะ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย ก็จะเป็นบรรยากาศ พี่ๆน้องๆของพี่จอยนะคะ เขามาจากเชียงรายนะคะ เขาก็ มาเที่ยวปีใหม่ที่บ้านพี่จอย ก็พาเขามาทำบุญ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น ที่วัดเขาสมอแคลงนะคะ หรือว่ามูลนิธิ ใส่ ฮุกตึ้งอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่จอยพูดผิด ใส่ทีฮุกตึ้งนะคะ ถ้าพี่จอยพูดผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยถนัดในการพูดภาษาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะสำหรับวัดนี้ เวลาพี่จอยอยากจะมาทาน อาหารเจ พี่จอยต้องมาที่นี่ตลอดนะคะ เพราะว่าอาหารเจของเขาอร่อยมากๆ เราก็มาทำบุญด้วยนะคะ มาทำบุญแล้วก็ มาทานอาหารเจ ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศด้วยนะคะ ก็มี หลายๆบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เรา ไปทำบุญร่วมกันช่วง ปีใหม่นะคะ พี่จอยก็จะปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงแล้วก็ ใส่ดนตรีลงไป บรรยากาศของวัดเขาสมอแคลงตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะสวยงามมาก ถ้าเราจะเดินเที่ยวชม ครึ่งวัน ก็ยังไม่หมดนะคะเพราะว่ากว้างขวางแล้วก็สวยงาม มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าหากว่ามา ก็ ต้องขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะวิวจะสวยมากๆ บรรยากาศก็จะดี เป็นช่วงมาทำบุญช่วงปีใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้พี่จอยไม่ได้ลงคลิปมาก็หลายวันแล้ว อ๋อ ก็อยู่ในช่วงของปีใหม่ก็เลย ขอหยุดลงคลิปไป 2-3 วันนะคะเพราะว่าญาติพี่น้องมานะคะ วิวสวยนะคะที่นี่เขาสมอแคลงนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาเป็นว่าเรามาชม ความสนุกความสุขของช่วงเทศกาลปีใหม่
เป็นวันที่เริ่มต้นของวันแรกของปีพ.ศ.
พ. ศ. 2566 นะคะ ใหม่นะคะก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศที่พี่จอยพาพี่ๆน้องๆญาติโกโหติกาไปทำบุญกันนะคะ ก็แวะไปหลายที่นะคะกับบรรยากาศดีๆในการที่เรามาทำบุญ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราไปดูบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะคะก็คือวัดหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะที่จังหวัดพิจิตร เป็นที่ศรัทธานิยมมากันนะคะถ้าใครมาที่จังหวัดพิจิตรพลาดไม่ได้ก็ต้องมาที่ วัดบางคลานนะคะก็จะเป็น ที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อเงิน เกจิอาจารย์ชื่อดัง ของไทยเรานะคะก็จะให้ชมบรรยากาศแบบนี้เลยเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ